ครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วครับหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนจะใช้งานเราก็มาตั้งค่า ตัวโปรแกรมนิดหน่อยนะครับก็คือ มาดูเมนูกันก่อนเมนูก็จะมีเมนูขายสินค้านะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลิงก์ให้ ก็คือมีตัวนี้แหละฮะไอตัวเมื่อกี้ ก็จะเป็นรับสินค้าเข้าคลัง ก็เป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ลิงก์ใส่ให้ ลูกค้าและสมาชิก อันนี้เป็นข้อมูลลูกค้านะครับ มีออกจากระบบแล้วก็ปิดโปรแกรมเครื่องมือก็จะมีการตั้งค่า ก็คือตั้งค่า database ตรงนี้นะครับแล้วก็ ร้านของฉันก็ใส่ข้อมูลร้านนะครับ ชื่อร้านหมู่ที่อะไรที่ติดต่ออะไรต่างๆครับ เลือกภาพ ชื่อร้านได้นะครับ เลือกเป็นรูปของเราได้ครับ เลือกภาพแล้วก็ไปเลือก รูปที่เราต้องการนะครับอยากได้รูปไหนก็เลือกไป ผมจะไม่เลือกนะ รายการสินค้านะครับนี่ก็จะเป็นรายการ สินค้าที่ อยู่ในร้านเรามีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะ ก็จะแบ่งเป็นหมวดสินค้าได้ด้วยนะครับหมวดอะไรหมวดอะไร เราสามารถเพิ่มแก้ไขได้นะครับ รายงานก็จะมีรายงานการรับสินค้าเข้าคลังนะครับ ก็ ลองประมวลผลดูนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ รับเข้ามาวันไหนอะไรยังไงเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียด อันนี้เป็นรายวัน ว่า บิลนี้นี่รับมา จำนวนเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดได้ว่าไอ้จะบิลนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็คือตรงรายละเอียดอย่างบิลนี้ก็จะมี ต่างหูแบบ A อย่างเงี้ยต่าง บิล เนี่ย บิลเดียวกันต่างหู ครับเมื่อกี้ต่างหูแบบ A นี่กำไรแบบ A 50บวก40ก็90เท่ากัน ครับ ก็จะดูละเอียดตรงนี้ รายงานยอดขายอันนี้ก็ ประมวลผลดูได้ครับนี่ก็จะเป็นรายงานยอดขายมา ต้นทุนรวมเท่านี้กำไรรวมเท่านี้นะครับ อันนี้คือต้นทุนกำไรนี่ยอดขายรวมนะครับ ส่วนลดให้เขาเท่านี้ยอดขายสุทธิเท่านี้นะครับ ก็จะ แยกเป็นรายวันมาให้นะครับว่า เป็นรายวันเนี่ยเป็น รายการเป็นยังไง วันนี้กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงฮะ อันนี้คือแยกเป็นรายวันนะแยกเป็นตามสินค้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สินค้านี้ ระหว่างวันนี้ถึงเนี่ยสินค้านี้ ขายได้เท่าไหร่นะครับ ต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ มีส่วนลดไหมอะไรเงี้ย แล้วก็แยกตามประเภท ประเภทก็คือประเภทขายหน้าร้านหรือจะเป็นส่งไปรษณีย์อะไรเงี้ยฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เรามาทดลองเริ่มใช้งานกันนะครับ ก็ ขายสินค้านะครับ ลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับเราก็ใส่รหัสลูกค้าทั่วไปได้นะครับมาดูว่ารหัสลูกค้าทั่วไปที่ผมทำไว้หรือเปล่า เช่นคือต้องทำ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าทั่วไปเอาไว้ด้วยนะครับก็คืออันนี้ผมลอง ลูกค้าทั่วไปรหัสสมาชิกเป็น3เนาะ ทีนี้ ในหน้านี้มันจะดูได้ด้วยว่า ลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรไปบ้างนะครับ จะเป็นแบบนี้ สามารถยกเลิก สถานะ ของ ยกเลิกรายการสินค้าได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้มี cancel ถ้าอยากยกเลิกก็คือคลิกที่รายการแล้วก็คลิกขวายกเลิกรายการมันก็จะเป็น cancel ก็จะไม่ถูกนำไปคำนวณนะครับ โอเค รายการ เลขที่สมาชิก3เนาะเข้าไป ถ้าเกิด มีลูกค้าสมาชิกจริงๆก็ใส่รหัสลูกค้าเขาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นทั่วไปเมื่อกี้เราจะเอา3ก็ ใส่3แล้ว enter นะครับ ชื่อลูกค้าก็จะโผล่ขึ้นมาอันนี้เป็นลูกค้าทั่วไป ทีนี้ มัน cursor มันจะไปอยู่ตรงบาร์โค้ดให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมจะใช้เครื่องบาร์โค้ดยิง ตัว สินค้าเลยนะครับ สินค้าตัวนี้มันยังไม่ถูกเพิ่มเข้าใน ตัว รายการสินค้านะครับ ก็คือ มันไปตรวจสอบแล้วมันไม่เจอรหัสตัวนี้ ก็ ต้องมาเพิ่มก่อนนะครับ ก็คือ เพิ่มตรง รายการสินค้า ใช่ไหมเดี๋ยว ตรง อ๋อตรงรับสินค้าเข้าคลังนะครับโอเครับสินค้าเข้าคลัง รับมาจาก ที่ไหน บิลอะไรก็ใส่ไปนะครับ ทดสอบ ก็ คลิก ตรงบาร์โค้ดตรงนี้ครับก็ยิง อันนี้มันบอกว่า ไม่พบรายการนี้ในฐานข้อมูลท่านต้องการเพิ่มใหม่หรือไม่ ก็ตอบใช่นะครับ แล้วก็ยิงบาร์โค้ด บาร์โค้ดแล้วเราก็ใส่ชื่อสินค้า ของเราไป กลุ่มตัวนี้ผมไม่ได้เพิ่มนะก็ลองเลือกกลุ่มให้กลุ่มไหนก็ใส่ไปนะครับ ก็อธิบาย ขนาดรายการรายละเอียดสินค้าเข้าไปนะครับ จำนวน ที่รับเข้ามา ในที่นี้ใส่เป็น0ไว้ก่อนก็ได้นะครับ0หน่วยนับเป็นอะไรก็ใส่ไปนะครับเป็นขวดราคาทุนรับมาเท่าไหร่ เช่นรับมา10จะขาย15อะไรอย่างนี้ ภาพสินค้า คลิกขวาที่ภาพสินค้านะครับแล้วก็เลือกภาพก็จะสามารถ ใส่ภาพสินค้าได้นะครับ อย่างเช่นประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีเมนูเพราะว่าพิมพ์บาร์โค้ด ก็คือสามารถพิมพ์บาร์โค้ด ไปแปะตัวสินค้าได้ในกรณีที่สินค้าบางตัวที่มันไม่มี บาร์โค้ดมาด้วยนะครับ ถ้ามีแล้วก็ใช้บาร์โค้ดของเขาเลยแต่ถ้าไม่มีก็คือ พิมพ์บาร์โค้ดตรงนี้ไปติดได้นะครับ แล้วก็พิมพ์มันจะออกเป็น A4 นะครับก็พิมพ์ใส่ กระดาษสติกเกอร์ฮะ มันจะมีกระดาษสติกเกอร์ A4 ขายอยู่ แล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วก็ คัตเตอร์ตัดตัดแปะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือจำนวนที่เราจะต้องการเอาเมื่อกี้มัน10ตัว ถ้าเราใส่100ตัวล่ะ100ตัว อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เยอะ โอเค เสร็จแล้วก็กด บันทึกบันทึกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เรา enter เลยก็ได้นะครับ ก็คือถ้า มันค้างอยู่หน้านี้ มันก็จะมา น้ำอัดลมเมื่อกี้ ราคาทุน 10 อะไรเงี้ย ก็ใส่จำนวนไปว่ารับ มาครั้งนี้กี่ขวด สมมติ 12 ขวด enter มันก็จะมาอย่างนี้ เดี๋ยวลอง ทีนี้ เมื่อเพิ่มรายการไปเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็บันทึกเข้าสต็อกนะครับ สีเขียว บันทึกเข้าสต็อก บันทึกเข้าคลังเรียบร้อย นี่เรามาดูว่ามันมีเข้ามาจริงหรือเปล่า ดูตรงรายการสินค้า น้ำอัดลมนี่ ก็มาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาขายหน้าขายต่อ ทีนี้เราก็ขายได้แล้ว มีของในสต็อกแล้วยิงบาร์โค้ด อ๋อ มาแล้วนะฮะก็คือเมื่อกี้ผมยิงไปครั้งหนึ่ง ที่จริงมันจะ เดี๋ยวผมลองล้างหน้าจอให้ดูก่อน อันนี้ไม่มีรายการนะครับ จำนวน ในกรณีที่เราจะ สมมติ ขายสมมติจะขาย มันจะมีค่า default มา1ตัว ถ้าจะขายสมมติเขาสั่ง3ขวดอย่างนี้ เราต้องใส่จำนวนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยยิงใส่จำนวนก่อนแล้วค่อยยิง ปุ๊บมันจะ เด้งรายการขึ้นมาให้นะฮะ3ขวด แล้วก็คำนวณอะไรมาเสร็จสรรพทีนี้ค่า default มันจะกลับมาเป็น1อีกครั้งหนึ่งก็พร้อมที่จะรับรายการต่อไป ทีนี้ถ้าเรายิงซ้ำล่ะ ถ้าเราไม่ใช้แบบนี้มาดู3ขวดเมื่อกี้ยิงครั้งเดียวเนาะ อีกแบบหนึ่งก็คือยิง3ครั้ง 1 2 3มันก็จะไปบวกกันโดยไม่เพิ่มรายการนะครับ ก็คือมันจะตรวจสอบถ้ามีแล้วก็เพิ่มจำนวนตรงนี้แล้วก็คำนวณ ราคาอะไรให้ใหม่หมดเลย ทีนี้ส่วนลดนะครับ ถ้ามีส่วนลดเนี่ยต้องใส่ก่อนที่จะยิงนะครับ หรืออันนี้คือส่วนลด เฉพาะรายการก็คือเฉพาะสินค้านั้นๆแต่ถ้าเป็นส่วนลดรวมก็คือใส่จากตรงนี้ได้เลยถ้าสมมติ ใบเสร็จนี้จะลด5บาทก็ใส่5บาท ก็ได้หรือส่วนลดนี้จะลด 5% แล้วก็ใส่5แล้วก็เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ด้วยแล้ว enter อ๋อไม่ต้องนะเดี๋ยวโปรแกรมมันจะคำนวณเอง โอเค การขายมันจะมีขายหน้าร้าน มารับเองส่งไปรษณีย์ส่งเคอรี่ส่งอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเป็นส่งอื่นๆก็ แบบอื่นๆก็ระบุไปได้นะครับอันนี้ผมจะลอง ขายหน้าร้านแล้วก็เป็นเงินสดเป็นเงินเชื่อมันจะไป ใส่ในเขาลูกหนี้ให้ด้วยนะครับเป็นโอนเงินก็บอกว่าโอนเงินเข้าธนาคารไหนอะไรเงี้ย เงินสด ทีนี้ใบเสร็จนะครับมันจะมีใบเสร็จอยู่2แบบก็คือใบเสร็จอย่างย่อกับใบเสร็จรูปแบบ A4 ก็ ถ้าจะพิมพ์ออกสลิปกับเครื่องโทมอนของเรานะครับก็เอาตัวนี้นะครับ ติ๊กพิมพ์ใบเสร็จด้วยทีนี้ บันทึกแล้วกัน ก็รับเงินมา สมมติ100ทอน55โอเค มันก็จะเด้งหน้าพิมพ์ให้เรา ที่จริงมันควรจะ ไม่ต้อง นะฮะไม่ต้องถามแบบนี้ แต่ก็โอเคมันพิมพ์ออกมาแล้วฮะเรียบร้อยนะฮะมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ คีย์เอานะครับว่า ใส่ พิมพ์บาร์โค้ดด้วยมือครับมันก็จะมีให้เลือก ได้เหมือนกัน นะฮะ ก็ใบเสร็จก็ออกมา สำหรับหน้าขายก็ ประมาณนี้นะครับ การรับสินค้าเข้าคลังเมื่อกี้เราก็รับเข้าไปแล้วนะครับ รายการจัดส่ง ในกรณีที่ เมื่อกี้เรา เลือกทั้งหมดนะครับ นี่คือ สถานะการส่งทั้งหมดก็คือมันจะรวมถึงขายหน้าร้านด้วย เราสามารถ double click เข้าดูรายการได้นะครับ ว่าไอ้ส่งไปรษณีย์ออเดอร์นี้เนี่ย สถานะส่งแล้วเนี่ย เลขที่ส่งอะไร เลขที่ EMS อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็รายการส่งมีอะไรบ้าง เมนูพิมพ์ที่อยู่มันจะมีเมนูพิมพ์ที่อยู่ให้นะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็คือเนี่ยฮะ มัน จะพิมพ์ที่อยู่รายการที่เราแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะกรุ๊ปรวมว่า ลูกค้าคือใคร อย่างนี้ลูกค้ามันมีหลาย วันไม่ใช่หลายวัน มันมีหลายบิลเนาะ ก็แต่ว่ารายค้า ลูกค้าคนเดียวกัน มันก็จะกรุ๊ปรวมกัน แล้วก็ทำเป็นเหมือนกล่องเดียว ถึงนายนี้นายนี้นายนี้ฮะ ก็พิมพ์แปะ ได้นะครับ โอเค ทีนี้ รายงานยอดขายเมื่อกี้เราก็อธิบายไปแล้วรายงานยอดขาย ลูกหนี้โอเคลูกหนี้ ในกรณีที่เป็นสินเชื่อนะครับ ก็จะมี รายการว่า คนคนนี้ นี่ละเรื่องหนี้รวมละอันนี้หนี้รวม170 บาทก็มีบิลไหนบ้างบิลนี้70บิลนี้2บิล จ่ายเงิน ยอดหนี้รวม อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเขาชำระหนี้ล่ะ ชำระหนี้ก็กดชำระหนี้ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่ากรุณาเลือกบิลที่ต้องการชำระหนี้ก่อนก็คือ เลือกว่าเขาชำระบิลไหนนะครับ ถ้าเขาชำระหมดก็คือคลิกติ๊กทั้งสอง กดชำระหนี้ ถ้าแน่ใจ ท่านได้รับชำระหนี้ตามรายการที่เลือกแล้วใช่หรือไม่ใช่ ก็รายการลูกหนี้ก็จะหายไปนะครับ ไม่มีลูกหนี้อีกแล้ว ก็ สำหรับการใช้งานคร่าวๆก็มี เท่านี้นะครับ ก็ถ้าสนใจ ตัวโปรแกรมแล้วก็เครื่องอ่านบาร์โค้ดตัวเครื่อง พิมพ์ สลิปก็ สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์ติดต่อ ใน ช่องรายละเอียดนะครับ ขอบคุณมากครับ